ไปดูข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการกันดีกว่าครับ ผู้ถือบัตรรีบแก้ไขด่วนเพื่อให้กดเงินสดได้นะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัสไม่ได้ รีบแก้ไขกดเงินสดได้นะครับ ข้อมูลนี้ผมได้ข่าวว่า จะมี ให้เราสามารถนะฮะ ใส่บัตรตัวนี้ที่ตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทยและให้เราสามารถ แก้ไขนะครับ แก้ไขรหัสหรือคนไหนนะที่ลืมนะก็สามารถป้อนข้อมูลด้วย เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กับเบอร์โทรศัพท์เพื่อจะ สามารถใช้บัตรนั้นในการตั้งรหัสใหม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงหลังจาก จบข่าวนะฮะ ซึ่งผมคงจะต้องไปหาข้อมูลแล้วก็ไปลองทำคลิปสดที่หน้าตู้กันเลยดูดีกว่านะฮะ เพราะว่าผมเองนะตั้งรหัสไว้เหมือนกัน แล้วผมก็ลืมครับ หรือว่าเบอร์มันเปลี่ยนหรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจ หรือ กดเบอร์อะไรมันก็ไม่ทำงานนะ คือจะเช็คยอดมันก็บอกว่า ให้ป้อนรหัส พอป้อนเสร็จมันก็บอก ไม่ถูกต้องอีกนะครับ ก็ยังงงๆอยู่นะ เดี๋ยวไปลองอ่านรายละเอียดดูหน่อยนึง ก็ธนาคารกรุงไทยนะฮะกำลัง จะมีการ ปรับปรุงนะครับ และให้เจ้าของบัตรนะครับ สามารถจัดการได้เองที่ตู้ ATM นะครับ ด้วยการ สอดบัตรใส่เข้าไปแล้วก็ป้อนข้อมูลเข้าไปได้เองเลย แก้ไขได้เอง ตั้งได้เองนั่นเองนะฮะ เพราะว่าถ้าลืมรหัสแล้วโดยปกติ ผมว่าพื้นฐานเราสามารถ ให้เจ้าหน้าที่นะช่วยแก้ไขได้นะครับ ผมก็ว่าจะอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราสามารถแก้ไขที่ตู้ ATM เลยได้ไหมและทำยังไง เพราะผมจะทำคลิป สาธิตด้วยดีกว่านะครับ ผมเองก็เจอเหมือนกัน ถือเป็นข่าวนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่ง กลุ่มสำหรับผู้ถือบัตรคนจนนะครับ ก็ตรงนี้มันเขียนว่าถือข่าวเป็นข่าวดี ผมนี่ อ่านไปด้วยงงไปด้วยไง ซึ่ง <laughs> ขออภัยที่เวลาอ่านก็อ่านสะดุดตะกุกตะกักด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนนะครับ แล้วก็ บางทีก็มึนๆนะ แล้วก็ อ่านสดด้วยนะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็มีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วบางทีเอาโทรศัพท์ต้องไว้ใกล้ๆใกล้ๆปากก็จะได้พูดให้มันเสียงดังใกล้ๆใช่ไหม สายตามันก็ ชิดกับข้อความผมก็ไม่ค่อยเห็นอะบางทีนะ ตอนนี้ผมลองเอาห่างๆดูก่อนนะครับ เอาห่างๆ แล้วก็จะพูดให้เสียงดังแทนนะครับ เพราะผมจะได้เห็นข้อความได้ชัดเจนนะครับ สำหรับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เมื่อวันที่ 23 นะครับคือเมื่อวานนี้เองนะฮะเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะครับ Ministry of Finance News Station กรมบัญชีกลางนะครับ เพิ่มช่องทางให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กำหนดรหัส ATM ใหม่กรณีลืมรหัส กรมบัญชีกลางประสานกับธนาคารกรุงไทยเพื่อเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM PIN 6 หลักใหม่นะครับเรียกว่า จะมีการปรับปรุงและเพิ่มให้ผู้ใช้สะดวกขึ้นโดยการที่เราสามารถตั้งบัตร รหัส 6 พินเนี่ยนะฮะ6 หลักนะฮะ แต่ผมไปกดมันเป็น4หลักอ่ะผมงงอยู่นะว่าผมตั้งเบอร์อะไรไว้แต่รหัสพินเป็น6เหรอ ก็ยังงงๆมันเกิดอะไรขึ้นกันหมดเนี่ยผมยังงงๆสุดท้ายตัวเองก็ลืมรหัสตัวเองไปด้วยเลยนะฮะ คือพยายามกดแล้วล่ะเราก็จำได้ว่าน่าจะประมาณนี้นะครับแต่เมื่อกดแล้วเนี่ยมันไม่ทำงานก็แสดงว่าเราก็อาจจะลืมสุดท้ายตัวเราเองก็สับสนว่าเรากดผิดหรือกดถูกกันแน่นะฮะรหัสคืออะไรกันแน่งงอีก สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัสโดยสามารถดำเนินการกำหนดรหัสใหม่ได้ที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง นางสาววิลาวัลย์ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ การผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและจ่ายเงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะ บัตรคนจนนี่แหละ พอดียังไม่ได้เป็นเศรษฐีเนาะ ก็เรียกว่าเป็นบัตรคนจนกันแล้วกัน ผมก็เป็นคนจนกันแล้วกันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมากจำรหัส ATM PIN 6 หลักของตนเองไม่ได้ ทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลได้นะครับ ผมว่ารหัส 6 หลักเดี๋ยวคิดดีๆนะ ให้มันเป็นอะไรที่ง่ายๆดีกว่านะครับคุณตั้งอะไรที่มันง่ายๆนะ ก็ โดยปกติเราอาจจะใช้ 1 2 3 4 5 6 นะครับแต่ผมว่าให้เว้นนะครับ เพราะว่ามันง่ายไปนะ 1 2 3 4 5 6 ยังไง ให้เปลี่ยนอย่างอื่นที่มันง่ายๆกว่านี้ อาจจะเป็น5นะฮะ6ตัวไปเลย นะครับ หรือว่า8 6ตัวอะไรอย่างเงี้ย6 6ตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือยังไงดี ไม่รู้นะเพราะบางทีเขาเอาไปใช้เนี่ย หรือไม่ค่อยมีใครใช้เหรอหรือเราเอาง่ายว่าดีกว่าไหม เราเก็บแค่บัตรดีๆก็คงไม่มีใครใช้เนาะงั้นดังนั้นก็ตั้งไปเลย1 2 2 1 2 3 4 5 6จบเนาะ ดีไหม นะฮะหรืออะไรก็ได้ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5นะฮะ1 1 2 2 3 3 ก็6หลักพอดีนะครับ ผู้ถือบัตรนะครับ เพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลืมรหัสสามารถถอนเงินนะครับ ถอนเงินจากตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัสพิน 6 หลักของตนเองไม่ได้สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งโดยปฏิบัติขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนดนะครับซึ่งธนาคารกรุงไทยให้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่อง ATM แต่เมื่อวานนะผมไปดูผมหาไม่เจอครับ มันยังไม่ติดหรือเปล่าเนี่ยผมเจอแต่อย่างอื่นพยายามหาดูว่าวิธีตั้งรหัสใหม่อยู่ตรงไหน แต่ไม่มีกระดาษ A4 ติดไว้ข้างตู้หรืออะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายรูปแล้วก็เช็คดูอีกทีดีกว่านะฮะ โฆษกกรมบัญชีกลาง โฆษกกรมบัญชีกลางทิ้งท้ายว่าในกรณี ที่เครื่อง ATM แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้องหรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง ATM ได้โอเคเข้าใจแล้วครับ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยเพื่อขอเปลี่ยนเลขหมาย เพื่อขอเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์นะครับโดยเตรียมบัตร ประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าวทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลข 02-109-2345 ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา 8:30 นนะครับจนถึง 5:30 นนั่นเองนะครับ 8.30 น.จนถึง 17.30 น.นะฮะ คืออย่างนี้ครับถ้าเราไปป้อน โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะถึงแม้ว่าบัตรประจำตัวหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนมันจะถูกก็ตามนะจะถูกก็ตามแต่เลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันไม่เคยผูกกันมาก่อนนะครับตอนสมัยเราลงทะเบียนน่ะเขาจะใช้หลักการของเบอร์โทรศัพท์ของเราคือเบอร์เก่านั่นเองนะครับเบอร์ดั้งเดิมนั่นเอง ผูกกับบัตรประชาชนด้วยนะฮะเมื่อเช็ค2อันตรงกันรหัสก็จะ การทำงานของเครื่อง ATM ตู้ ATM ก็จะทำงานให้เราด้วยนะฮะไม่งั้นมันก็จะฟ้องอย่างอื่นแล้วว่า ไม่มีข้อมูลนี้หรือข้อมูลผิดพลาดหรืออะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่า หมายเลขโทรศัพท์เราไม่ถูกต้องนั่นเองถ้าคุณใช้เบอร์โทรศัพท์ใหม่นะครับ หรืออาจจะเกิดปัญหาใดๆก็ตามนะฮะ เราจึงจำเป็นต้อง ไปแจ้งนะฮะด้วยหลักฐาน บัตรประชารัฐนี่แหละนะฮะบัตรคนจนนี่แหละนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละเอาไปยื่นพร้อมกับเลขหมายบัตรประชาชนซึ่งเขาจะถาม เบอร์โทรศัพท์ใหม่ของเรานั่นแหละนะครับเราก็ บอกเขาไปเขาก็จะไปป้อนนะครับไปทำงานให้มันผูกให้มัน ผูกกันให้เรียบร้อยนะฮะ คราวนี้เราก็จะสามารถตั้งได้ที่ตู้ ATM แล้วนะครับส่วนใครตั้งไม่เป็นเดี๋ยวผมว่าน่าจะลองทำคลิปนะฮะพอเข้าใจฮะว่า สวนะเรียกว่ากลุ่มคนบางประเภทนะครับหรือลุงลุงป้าป้านะจะยังไงก็ไม่เป็นนะทำยังไงก็ไม่เป็น บางคนมีถึงบัตร ATM นะแค่กดถอนสตางค์ยังทำไม่เป็นเลยนะครับเชื่อไหม หรือ call center นะครับธนาคารกรุงไทยนะหมายเลข 021111111 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ คือสามารถสอบถามได้นะฮะปัญหาต่างๆเนี่ยหรือว่ากรมบัญชีกลางหมายเลข 022706400 ในวันเวลาราชการ โพสต์ดังกล่าวอย่างไรก็ตามอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะครับสำหรับผู้ถือบัตรคนจนอย่างไรก็ดีใครจำรหัสไม่ได้ รีบดำเนินการด่วนก่อนกดเงินไม่ได้ตอนนี้ผมยังงงอยู่ว่า กดเงินไม่ได้งั้นแสดงว่าจะมีเงินสดเข้าเหรอจะมีเงินสดเข้าอีกไหม ผมไม่ได้ข่าวเลยอ่ะหรือว่าผมพลาดไปหลายเดือนแล้วงั้นเงินที่มีอยู่ก็หายไปเลยสินะผมก็แย่สิแต่ผมเช็คดูแล้วผมรู้สึกไม่มีตังเข้านะหมายถึงเช็คจากข่าวนะฮะแต่ผมพยายามไปกดแต่ก็กดไม่ได้เพราะลืมรหัสซึ่ง บัตรเมื่อเอาไปใช้กับธงฟ้าอะไรต่างๆที่มีโควต้าอยู่300บาทซื้อสินค้าตามร้านค้าอันนี้ผมใช้ทุกเดือนอยู่แล้วครับ นะแต่ถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเป็น500เป็น 1,000 นี่ผมไม่ได้ข่าวเลย ผมไม่แน่ใจนะซึ่งใคร ได้ตังค์นะฮะหรือว่า บอกผมได้ก็ช่วยบอกหน่อยเพราะผมอาจจะตกหล่นผมอยากจะรู้ว่าเดือนที่แล้วให้เท่าไหร่ หรือ2เดือนที่แล้วเพิ่งให้ไงนะครับหรือเขาให้ทุกเดือน500ไม่รู้เหรอนะครับหรือว่าเดือนนี้เพิ่งได้ 1,000 ไงรีบไปกดเลยนะคือผมยังไม่รู้เลยว่าเดือนนี้เขาจะให้เท่าไหร่ซึ่งดูสิรหัส ก็บอกอยู่ว่า เพื่อจะได้กดเงิน นะเพื่อจะได้กดเงินได้อ้าวเพื่อจะได้กดเงินนี่คือเราสามารถกดเงินจากไหนล่ะใครเอามาให้หรือว่าไอ้เงินโควต้า300นั่นแหละที่จะสามารถกดเป็นตังสดเอามาซื้อที่ร้านอื่นก็ได้อย่างนี้เลยใช่ไหมใช่ไหม น่าจะใช่อย่างนี้หรือเปล่าว่า300ที่เราที่ได้ทุกเดือนอะที่เอาไว้ซื้อของอะนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดเลยแล้วเอาไปซื้อร้านอื่นแทนได้ใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่เงินที่นอกเหนือจาก300ใช่ไหม ผมไม่เข้าใจนะ ยังไม่ได้ข่าวนะเพราะทุกทีจะมีข่าวลวงออกมาว่าจะมีเงินช่วยเหลือใครมีบัตร คนจนจะได้รับเดือนละ 1,000 บาทเพิ่มเติมจะได้คนละ500เพิ่มนะฮะบางคนก็บอกว่าได้ 3,000 เลย อะไรอย่างเงี้ยผมอ่านดูเอ้าก็หลักการเดิมไม่เห็นได้สตางค์สักบาท ก็ค่า อะไรอะค่าเดินทางเท่านั้นเท่านี้ค่าเปลี่ยนแก๊ส45 บาทค่าอะไรจิปาถะแล้วก็ค่าเช่าบ้านค่าอะไรไม่รู้แล้วก็ ค่าไอ้ ผู้พิการบ้างหรือใครเป็น วัยชราก็ได้สตางค์เพิ่ม ก็เงื่อนไขเดิมแต่ถูกนำมาเล่าใหม่ ผมก็ยังงงเอาผมก็เลยไม่เล่าดีกว่าเรื่องข่าวนี้ถึงมันจะเป็นข่าวใหม่แต่เนื้อหาเนี่ยมันอันเดิมไงแล้วก็ตีหัวข่าวบอกว่าได้รับสตางค์ 3,000 บาทหรือว่า 1,000 บาทในบัตรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่เป็นเงินใหม่ที่เข้ามาเลยไงมันก็เป็นเงื่อนไขเก่าๆให้อ่านแค่นั้นเองผมก็เลยงงกับมันอยู่แล้วผมก็เลยเว้นไปไม่อ่านนะฮะและไม่เสนอข่าวนะครับ ข่าวสดออนไลน์เขียนเจมส์คอมอ่านขอบคุณครับ